ไม่มีรัฐบาลไหนกล้าประกาศขึ้น VAT เพราะถ้าพรรคใดก็ตามที่เป็นพรรคดำรัฐบาลประกาศขึ้น VAT เลือกตั้งครั้งหน้ารับรองได้เลยว่าเสียงของท่านจะได้ลดลง ปัญหาใหญ่กว่านั้นฮะ ประเทศเราคนไม่มีวินัย ทุกวันนี้ หน้าที่ในการยื่นภาษีเนี่ยเป็นของทุกคน แต่คนที่ไม่มายื่นไม่มีใครไปจับเลย หน้าที่ของรัฐคือการให้ของขวัญปีใหม่แก่ประชาชน การให้ของขวัญปีใหม่ไม่ใช่หน้าที่ครับ แต่หน้าที่ของการเสียภาษีคือหน้าที่ของประชาชน หน้าที่ที่เป็นของท่านท่านไม่ทำ แต่หน้าที่ที่ไม่ได้เป็นของรัฐท่านบอกว่านั่นเป็นหน้าที่ของรัฐ โอ้ยโคตรย้อนแย้งเลย ปัญหาใหญ่ที่สุดเลยทุกวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ถามว่า VAT เป็นปัญหาใหญ่ไหม มันก็เป็นปัญหา VAT แต่ปัญหา VAT เนี่ย มันเป็นปัญหาทางการเมืองด้วย เพราะไม่มีรัฐบาลไหนกล้าประกาศขึ้น VAT เพราะถ้าพรรคใดก็ตามที่เป็นพรรคดำรัฐบาลประกาศขึ้น VAT เลือกตั้งครั้งหน้ารับรองได้เลยว่าเสียงของท่านจะได้ลดลง เพราะไม่มีใครอยากจะเสียเงินออกไปจากกระเป๋าเวลาไปซื้อของ คุณเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเด็กอย่างเงี้ยคุณเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเดือนละสัปดาห์ละครั้ง ปกติคุณเสีย หนึ่งพัน บาท ถ้าเพิ่ม VAT ขึ้นมาคุณก็ต้องเสียเงินเพิ่มมากขึ้น ถูกไหมฮะ ดังนั้นมันเลยไม่มีรัฐบาลไหนเลยอ่ะยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเกือบสามสิบปีที่ประกาศขึ้น VAT มัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มาตลอด ดังนั้นมันต้องอาศัยความกล้าหาญของคนเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีคลังที่ปรึกษาต่างๆว่าคือบางทีมันต้องหวานอมขมกลืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ๆ ท่านยังมีเวลาในการทำอย่างอื่นอีกเยอะแยะที่จะทำให้ประชาชนนั้นกลับมาเลือกท่าน ผมไม่บอกอะไรเลยนะ ผมขอแค่อย่างเดียว VAT น่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาให้ได้ก่อน ศูนย์จุดห้า ก็ยังดีเอา ศูนย์จุดห้า ได้ ห้าหมื่น ล้าน แต่คราวนี้ ปัญหาใหญ่กว่านั้นฮะ ประเทศเราคนไม่มีวินัย วันนี้ผมอนุญาตให้คุณเกลียดผมได้เลย เพราะผมจะพูดความจริง หกสิบเจ็ด ล้านคนเสียรายได้ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สี่ ล้านคน คุณจะมาอ้างไม่ได้ว่าคุณเสียภาษี เพราะภาษีที่คุณเสียคือภาษีมูลค่าเพิ่ม มันเก็บกับทุกคน มันไม่ใช่ภาษีรายได้ฮะ มันเป็นภาษีบริโภค ดังนั้นนะสิ่งที่ต้องทำให้คนไทยนั้นตระหนักรู้ก็คือ การเสียภาษีเป็นหน้าที่ของประชาชน ดังนั้นจาก สี่ ล้านคน ขอให้เสียมากขึ้น จาก สิบเอ็ด ล้านคนขอความกรุณามายื่นหน่อยเถอะ แก้ยังไงดีครับ แก้ยังไงดี มีวิธีการวิธีการหนึ่งที่เป็นวิธีการทางการเงินการคลังที่เขาเอามาใช้กันคือ negative income tax หลักการของ negative income tax คือทุกคนในประเทศไทย ที่ มีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงบัญชีเงินได้บุคคลธรรมดา ทุกคนในประเทศไทยเลยฮะ อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆ จากเดิมเรามี สิบเอ็ด ล้านคนที่ยื่นแบบ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าโกรธผมนะ เออแต่โกรธได้ผมบอกแล้ว ไม่เป็นไรนะฮะ สิบสี่ ล้านคนที่ยื่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่ะ ให้ท่านยื่นแบบแสดงบัญชีเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วย จาก สิบสี่ ล้านคนบวก ยี่สิบ บวกกับอีก สิบเอ็ด ล้านคน คุณจะได้คนยื่นภาษีมาอีกเป็น ยี่สิบห้า ล้านคน แต่จาก ยี่สิบห้า ล้านคนตรงนี้เนี่ย แน่นอนเราจะอาจอาจจะไม่ได้เงินได้ขึ้นมาเพิ่มเยอะมากนะ แต่สิ่งที่ได้มาคือ Data ครับ ทุกวันนี้ประเทศไทยนั้นมีอุปสรรคในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้คนนั้นมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นและอยู่ในระบบ ไม่ใช่อยู่นอกระบบ คือเราขาด Data เราขาดข้อมูลสำคัญว่าคนแต่ละคนนั้นมีรายได้และมีรายจ่ายเท่าไหร่ มีหนี้สินเท่าไหร่ ดังนั้นเมื่อประกาศ Negative Income Tax ออกมาปั๊บ คนนักวิชาการคนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็คือช่างท่าน ท่านก็ไปใช้ช่องทางของท่าน ในการที่จะบอกว่าสิ่งที่ฉันเห็นด้วยคืออะไร แต่อันนี้ผมเห็นด้วยกับแบบนี้ ผมเลยบอกแบบนี้นะฮะ Negative Income Tax คืออะไร ทุกคนต้องยื่นภาษีมา แต่มีแรงจูงใจ ทุกวันนี้หน้าที่ในการยื่นภาษีเนี่ยเป็นของทุกคน แต่คนที่ไม่มายื่นไม่มีใครไปจับเลย ซึ่งจะไปจับก็ยากมันเยอะ เราล่อเขา ผมใช้คำว่าล่อเลยฮะ เพราะว่าใครก็ตามที่มายื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แล้วรายได้คุณไม่ถึงเกณฑ์ รัฐจะให้เงินคุณกลับไปครับ นี่คือการเอาเงินมาล่อ ให้คุณเข้าสู่ระบบ มันคือหนทางสุดท้ายแล้วที่ผมคิดออกว่าเราจะให้คนมายื่นภาษีได้ยังไง ประโยชน์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นคือเราจะรู้จริงๆว่าใครจนหรือไม่จน เพราะคุณโกหกระบบไม่ได้ รายจ่ายที่รัฐบาลจะต้องเสียไปจากการจัดสวัสดิการนั้น มันจะลงไปตรงจุดมากยิ่งขึ้น เอามีโพลโพลหนึ่งถามว่าประชาชนเห็นว่าการให้ของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนเป็นหน้าที่รัฐ โอ้เป็นความเข้าใจที่ผิดมาก คุณไปอ่านรัฐธรรมนูญประเทศไหนมาเนี่ยว่า หน้าที่ของรัฐคือการให้ของขวัญปีใหม่แก่ประชาชน ไม่มี รัฐไม่มีหน้าที่มาให้ของขวัญอะไร ไม่มีหน้าที่ในการให้ของขวัญ การให้ของขวัญปีใหม่ไม่ใช่หน้าที่ครับ คุณต้องเข้าใจใหม่นะและคนไทยส่วนใหญ่ในโพลนั้นเข้าใจว่าการให้ของขวัญจากรัฐและเอามาให้ประชาชนคือหน้าที่ของรัฐ ซึ่งผิด ที่ผมบอกไงว่าคุณเกลียดผมได้นะเพราะผมไม่เห็นด้วยเลย รัฐไม่ต้องมาให้ของขวัญอะไรผม นะครับ แต่ ในทางตรงกันข้ามผมอ่านแล้วผมก็เศร้านิดนึง แต่หน้าที่ของการเสียภาษีคือหน้าที่ของประชาชนที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ แต่ท่านไม่ทำกันนะ ย้อนแย้งไหม หน้าที่ที่เป็นของท่านท่านไม่ทำ แต่หน้าที่ที่ไม่ได้เป็นของรัฐท่านบอกว่านั่นเป็นหน้าที่ของรัฐ โอ้ยโคตรย้อนแย้งเลยเกสโนวา คุณเข้าใจไหมมันมันไปด้วยกันไม่ได้ นะครับอันนี้ผมจะเข้าสู่ท่อนสรุปแล้ว รายจ่ายของประเทศไทยมากกว่ารายได้ของประเทศไทยตอนนี้ประมาณ แปดแสนล้าน ซึ่งกำลังจะอั้นและเกินกฎหมาย วิธีการ วินัยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการคลัง มัน แปดแสนล้านแล้วฮะแต่ก่อนมันแสนสองแสนล้านดังนั้นเมื่อเรามีรายจ่ายมากกว่ารายได้ เยอะถึง แปดแสนล้านแบบนี้ และมันติดกันมาเป็นสิบปีในอนาคต มันจะเกิดภาวะที่เรียกว่าเราก็จะต้องขาดดุลขึ้นไปเยอะขึ้นกว่าเดิม ขาดดุลเป็นล้านล้าน และก็จะดินพอกหางหมูไม่มีปัญญาจ่ายครบเสียที ดังนั้นวิธีการคืออะไรวิธีการก็ต้องมาปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้ให้รัฐ ซึ่งการหารายได้ให้รัฐรายได้ของรัฐ สองในสามเกือบสองในสามมาจากภาษี ก็เลยมีแนวความคิดว่าจะขึ้นภาษี มูลค่าเพิ่มจะลดภาษีนิติบุคคลและจะลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งทั้งสามอันนี้ ยังเป็นสามอันที่ผมบอกเลยว่า ยัง ไม่มีทางทำได้ โปรดจงกลับไปคิดใหม่ และตอนนี้มีนโยบายว่าให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังและกรมสรรพากร เอาสิ่งเหล่านี้ไปศึกษา ศึกษาเสร็จปั๊บ กรุณากลับเอามาบอกเราด้วยว่าเมื่อท่านศึกษาแล้ว ผลการศึกษาคืออะไร และถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องเป็นไปได้ต้องเป็นไปให้ได้เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ว่าถ้าจะออกกฎหมายใหม่ปรับปรุงกฎหมายใหม่ที่มันกระทบต่อชีวิตของประชาชนกรุณาทำประชาพิจารณ์เป็นอย่างน้อย ไม่ต้องถึงกับการทำประชามติหรอกครับเพราะทำประชามติยังไงก็ไม่ผ่านเพราะคนเขา ไม่เห็นด้วยอย่างน้อยทำประชาพิจารณ์ นี่แหละครับ อย่าสปอยประชาชนไปเรื่อยๆด้วยการให้ประชาชนอย่างเดียวให้ประชาชนอย่างเดียว แต่ในขณะที่เราไม่สนับสนุนและยื่นยาขมเลยว่าในฐานะประชาชน ท่านได้ให้อะไรรัฐ บ้างหรือยัง แต่ทุกอย่างทั้งปวงอยู่ในข้อแม้ที่ว่ารัฐต้องหวังดีกับประชาชนจริงๆและไม่ทุจริตคอร์รัปชันนี่คือทั้งหมดของภาษีที่ไม่ใช่ภาษี VAT อย่างเดียวแต่หมายรวมถึงการปรับโครงสร้างภาษีเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประเทศเพิ่มงบลงทุนให้กับประเทศลดงบประจำให้กับประเทศเพื่อให้เรามีรูมว่างพอในการเอาเงินมาพัฒนาประเทศ และนี่คือจั๊ดง่าวข่าวไม่โง่สวัสดีครับ